ซุปตาร์สาวรวยหมื่นล้าน แต่ติดดินใช้ชีวิตชิลๆ เดินตลาด โด่งดังจนไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับแม่ชมหรือชมพู่อารยา ซุปตาร์สาวแถวหน้าเมืองไทยที่ถึงแม้ตอนนี้ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสามมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วแต่ความสวยของแม่ก็ยังเป๊ะไม่มีเปลี่ยนทั้งรูปร่างและหน้าตา และเป็นไอดอลของหลายๆคน ล่าสุดแม่ชมโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมที่พาน้องสายฟ้า พายุเดินในซอยร่วมฤดี มีร้านค้าทั้งร้านขายข้าวโพดและร้านขายลูกชิ้นติดป้ายแฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่ชมอีกด้วย โดยแม่ชมระบุแคปชั่นสวยสุดในซอยร่วม ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของน้องๆ ความสวยของแม่ แต่งานนี้ก็หลุดโฟกัสความติดดินของแม่ชมกันหน่อยจ้า